นะครับ <laughs> จากที่เล่นเหนื่อยๆมานะครับ ก็มาห้างใกล้ๆนะ อันนี้คือซีคอนศรีนครินทร์ นะครับ ห้างใกล้ๆกับพาราไดซ์พาร์คศรีนครินทร์ เหมือนห้างเพื่อนกันนะครับ เป่าเป่าก่อน เป่าก่อน ฮู้ฮู้ฮู้
ร้อนเหรอ
<laughs>
แม่เป่า
นี่ก็ <laughs> เออ หัวเราะลูกตัวเองกินของร้อนนะครับ <laughs> เย็นแล้วก็กินใช่ไหม โอเค อ่า เยี่ยม <laughs> เอาเลย อร่อยอร่อยจัดเลย โอ้ <laughs>
เป่าก่อน
เป่าก่อนดิ เป่าดิ <laughs> เอาร้อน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  <laughs> อ่ะ เป่า โอ้โห อ๋อ อันนี้เคี้ยวง่าย เป่าแล้ว อร่อยเลยใช่ไหมครับ อร่อย อร่อยเหาะนะ จุกก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะ จุกยังม้วนไว้เหมือนเดิม <laughs> เออ ยังร้อนเหมือนเดิม ได้เรื่องอยู่นะ <chuckles>
หิว
ผมหยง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 
กินร้อนๆอร่อย กินร้อนๆนะอร่อย
ร้อนนะมันร้อนมันร้อนนะ ของร้อนนี่อร่อย ดีต่อสุขภาพ อ๋อม ไม่ใช่คุณไปกินน้ำร้อนนะ แบบไม่ต้องเป่า หรือกินลาวาอย่างเงี้ยลวกปากตายเลยนะ ไม่ใช่นะครับ ของร้อนก็คือเป่าให้มันอุ่นแล้วค่อยกิน หรือเป็นของที่โดนความร้อนแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวหก
ขจัดพวก เอ่อ นั่นแหละครับ พยงพยาธิ อ่า กำจัดพวก แบคทีรงแบคทีเรียให้ตายไป เอ่อ ก็ไม่รู้ตายหรือเปล่า บางตัวมันกันความร้อนได้ไง ใช่ไหม ใช่ไหม อ๋อ เยอะแยะมากเลย เอ็มเจ้าเดิม McDonald's ของโปรด หอม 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 <chuckles> ปิงปิง ปิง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 
ปิ้งปิ้งดิ
ปิงปิงปิง <chuckles> ปิงปิงปิง <chuckles> กินด้วยทำงานด้วยนะครับ ไม่หยุด ไม่หยุดหน้าที่ ไม่หยุดอะไร น้องเพียวกำลังกินนมยิงงอมงอมงอม กิน กินเส้นนั่นเอง เส้นมาม่ายำยำไวๆ มีอะไรอีกอะ นิชชิน นูดเดิล มีอะไรอีก มีอะไรอีก นะ ช้างน้อย เออ ลืมช้างน้อยได้ไง ช้างน้อยมีด้วย นะครับ โอ้โห อร่อยเลยเนาะ อร่อยเลย แล้วก็เป็นของ Hotpot นะครับ ใน Hotpot อ๋อ Hotpot นะครับ นี่ อ่า กิน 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 กินให้อิ่ม กินให้อร่อยนะครับ เมื่อกี้ไปโซยเฟรนช์ฟรายมาใช่ไหม แล้วก็กลับมากินนี้ครับ เล่นจนเหนื่อยไง อือ อือ กินเลย กินเลยครับ หงอม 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 <chuckles>
ยำยำ
เออเอาเลยเอาเลยเอา อร่อยอะสิอร่อยอะสิ
นี่
เออนี่ไม่ใช่นู่นใช่ไหมนี่นู่นถ้านู่นอยู่ตรงนู้นถ้านี่ก็อยู่ตรงนี้ไงกุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง
กลม
ไหนส้ม ต้มมาม่าต้ม อ่าอ่า
กลม
ไม่รู้ ก็น้องเพียวพูดว่าอะไรนะทุกคนช่วยกันแปลด้วยนะครับ <laughs> translate นะครับก็คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะถ้าคอมเมนต์ยังไม่เปิดนี่ก็ไปคอมเมนต์เอ่ออีกวิดีโอนึงก็ได้วิดีโอไหนก็ได้ที่คอมเมนต์ได้ก็ไปวิดีโอนั้นนะครับ คอมเมนต์เรื่องอื่นได้นะครับโอ้อร่อยเลยงอมงอม <laughs> อร่อยไหมลูก อร่อยใช่ไหมได้เรื่องใช่ไหมไหนเยี่ยมก่อนเยี่ยม โอ้เยี่ยมนะโอ้น้องเพียวมากินที่นี่ก็อิ่มแล้วนะครับ อ๋อ อร่อย คุ้มครับวันนี้เอาคุ้มเลย
เดี๋ยวนี้เพียวกินเก่งนะ
กินอิ่มงอมเหงยงมเหงยงม <laughs> คุ้มเลยไหมคุ้มโอ้ อาหารที่ฉันโปรดปรานนะครับตั้งแต่เด็กแล้วใครเป็นคนสอนอ๋อปู่นั่นเองนะ
โอ้โหกินเยอะ
อ๋ออ๋อมงอมป้าพยายามไม่เลี่ยงนะครับเกี่ยวกับมาม่าแต่ก็ปู่เขาพาเข้าวงการนะครับ ก็เข้าง่ายออกยากด้วยวงการนี้นะเออ <laughs> จะไปไหนไปกินต่อไปไปกินต่อไปไปกินต่อไปนั่งกินต่ออ๋อมานั่งครับมานั่งตรงตักม้าแล้วนะครับอ๋อ แล้วป้าจะได้กินนะ ป้ายังไม่ได้กินเลย <laughs> งอมงอมงอมโอ้เต็มกล้องเลยเต็มแก้มเลยโอ้แก้มแก้มชนแก้มชนกล้อง <laughs> อ๋ออันนี้เราครับโอ้โหอร่อยเลยอร่อยครับซูมเข้าซูมออกซูมเข้าซูมออกซูมเข้าซูมออกอ๋อ <laughs> ได้เรื่องไหมได้เรื่องอยู่ใช่ไหมนี่ยา เออเออเอออร่อยอร่อยอร่อย Hotpot นะครับก็จะมีรูปปั้นใช่ไหม ตัวการ์ตูนนะต้องไปดูหน้าร้านนะครับมีมีสมองเป็นผักมีเนื้อด้วยอะไรวะเนี่ย <laughs> แล้วก็สับประหลาด เอ่อจะเป็นประติมากรรมที่สวยงามนะเป็นศิลปะนะครับของร้าน Hotpot นั่นเองเออน้องเพียวบอกโอ้ยฉันจะไหวไหมเนี่ยเออเดี๋ยวขอขอตั้งหลักก่อนนะป๊าขอตั้งหลักก่อนนะครับ อ๋อ ไหนปิ้งปิ้งปิ้งก่อนปิ้ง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 ป๊าไปกินข้าวก่อนนะนะครับเพียว
ว่ากินได้
อ่ามากินข้าว